อืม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 อ้าวเจอห้องพอดีเลยเอาละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
มา Apex เออ
ฮะกลับมาอยู่ Apex กันดีกว่า
ไม่ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเล่นเลยเล่น Apex ไปเลยนะ
เอ้ไม่มีเกมเล่น เล่นอะไรดี ไอ้นี่มันจะเล่นออกเทนเหรอวะ
อืม
เฮ้ยมันจะเล่นออกเทนวะ เล่นอะไรดีเล่นมากะลอง มากะลอง
ไม่ได้เปลี่ยนตัวเหรอไหม
มีอยู่แค่นี้ให้กูเล่นอะไรอ่ะ มีอยู่แค่นี้ให้กูเล่นอะไร
ไอ้นั่นก็ได้บัตรเท้าได้
บันฮาว
สแกนอ่ะ
ไม่เอาเดไม่เข้ามือ เฮดเอาวะ ขอให้เจอขอให้เจอคนแบกเหมือนตามเมื่อกี้
เฮ้ย เราเป็นแชมเปี้ยนว่ะ
เออว่ะ เฮด
โอ้ยเฮียถ้าเราตายนี่โอ้โห
นานๆนานๆทีเราจะได้ไอ้นี่นั่นน่ะลงไหนลงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพาลง
พับจีไอ้พับจี
เมืองเดือดเลย
เอาไม่ต้องเดือดมากสิโอ้โห ราชา ใครเป็นจำวะ
กูกู โหมีคนลงเต็มเลยนะ ไม่ผิดหวังจริงเลยเมืองเนี้ย
เฮ้ยไหน โอ้ยเหี้ย จะบวก
ไม่ผิดหวังอะบอกเลย
จะบวกไงอะ จะบวกไงเนี่ย
โอ้โห ไม่หนีเร็ว
อืม อืมเดี๋ยวนี้ต่อยแม่งเลย ต่อยแม่ง อุ้ยเอ้าดาว กูดาวเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อน
โอ้ย
ระเบิดระเบิด ไอเทนระเบิด ระเบิด
เอื้อ ชุบแล้ว
โอ้ยเพื่อน
ไปมีคนซ้ำมึงเหรอ
เกือบเกือบเกือบมี ชุบชุบชุบด่วนชุบ ไปอือฮือกูวิ่งกูตาย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
<laughs> ลงมาไม่ถึงเหี้ยอะไรเลยสัส
Two thousand years later.
เอ้ยหาเดือนหาเดือน หาเมืองหาเมืองเงียบๆลงกันดีกว่าพวกเราอะ
ไม่โอนโอนหัวมาให้ข้าพเจ้าดิ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ค่อยเดือดเลยตรงนี้
กด control เหรอ
ตรงนี้ ตรงนี้เออ
อ่ะของเราละ ไปเด
ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่
แต่ ไม่ค่อยเดือด เหรอ
เออมึงมึงมึงหันซ้ายไปดิ
เออใช่ไม่ค่อยเดือด
เกมเนี่ยมันต้องเดือดถึงจะนุก
อ๋อตัวกูบินที่อะไรของกูเนี่ย เนี่ยลงมาเจอเตาแก๊ส อันหนึ่ง ใครมันวิ่งอยู่บนหัวกูวะ เฮ้ยใครวิ่งบนหัวกูวะ
มันมีคนวิ่งบนหัวมีคนวิ่งบนหัว มีคนโดนแก๊สแล้ว โอ้ยเรียกว่าเพื่อน
อืม โอ้โห นี่ไงไม่เดือดใช่ไหม
ไม่เดือดไม่เดือด
ช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วยเพื่อนใครมัน มีคนมีคนเรียกมีคนเรียกกระเช้าไอเทนระวังฝั่งนู้นมีคนเรียกกระเช้านะ มีคนเรียกกระเช้าไอเทนดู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  เสร็จออกขวา ลอยตีน
ข้างล่างข้างล่าง
อุ้ยอยู่อยู่นู่นกันเต็มเลย
โอ้ยอุ้ย
นายไอเทน
ไม่มีปืน ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนเพื่อนก่อนที่เพื่อนก่อนเพื่อนโดนละ
โอ้โห
อ้าว
เทนระวังข้างหน้า เทน เพื่อนโดนซ้ำอ่ะ เฮ้ยมันมองไม่เห็นมึงเหรอ
ไอ้กูวางไว้กูซ่อนตัว ไปยังไปเอาดิไปยัง เพื่ออะไร แก๊สหมด
แก๊สหมด อย่าโอ้โหเพื่อน หาลงที่ดีๆละไป
เออลงดีๆได้มามา
เฮียอย่าเดือดเลย
วันนี้ไม่แกล้งละ น่าลงนั่น
เรามันไม่ใช่อีสปอร์ต เรามันไม่ใช่ pro player
เดี๋ยวเอาสักพักนึงเราดูว่าคนมันลงไหนกันโอ้โหไม่หันหลังไปดิ
โอ้โหมันลงส้นตีนอะไรกันตรงนั้นวะน่ะ มึงลงไหนอะเทน
อ้าวกูลืม
โอ้โหไอ้เหี้ย
อืมไม่เฮียหรอก คนลงน้อยไม่เป็นไรหรอก
มีคนลงกับเราแล้วด้วยกูดูละ
หันหลังไปใช่เลย ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง
ดาวหนึ่ง
สวยไหม
แตก หมดยัง
ข้างล่างข้างล่าง
โอ้โหดาว
ลบดาว
ไอ้เทนไอ้เหี้ยมึงพากูลงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เจ็บสองไปดี
หมด พากูลงเหี้ยมากไอ้สัตว์
แต่มึงก็ไม่ตายนะ
โอ้โหไม่ตายคุ้มไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เร็วๆดีรีบเปิดกล่องนี้จะรุด ดีนะไอ้เหี้ยกูมี
กูฆ่าตั้งนาน
ดีนะมีลูกซองไอ้เหี้ย
กูฆ่าตั้งนานนี่เอ้ยกูไม่ได้แต่ไม่ได้แต่ปืนได้ปืนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โชคดีอะเมื่อกี้มีลูกซองไอ้เหี้ย ไม่งั้นกูตายโหงอีก
ไอ้สนาย ไม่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 
ใครมาขึ้นไปบวกวะเนาะ เออโดนกูโดน
เออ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 
อยู่ไหนกันหมด ไอเทนอยู่ไหน ตายตาย เอาแล้วเพื่อนอะ ไปดิไปดิ
ไม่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 มีเกาะไม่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 มีเกาะ
โดนสแกนโดนสแกนโดนสแกน ไปปั๊มไปปั๊มไปปั๊ม
โอ้
เมื่อกี้นะมันสแกนอะ
ไม่เดี๋ยว เออไอ้บัตรเท้า
มันอยู่ไหนของแม่งวะน่ะ
ไปช่วยเพื่อนมา
ชุบไหนอะ
ตามมาข้างหน้ามีที่หนึ่ง
เฮ้ยแต่เราอยู่นอกวง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอ้า วัด
นอนไม่หลุดเหรอ
เออหลุด เอ้า เป็นเหี้ยอะไรอะ เอ้า
ตกใจเลยจู่ๆเมื่อกี้มึงมึงก็ขึ้นออฟไลน์กูเอ้าทำไมออฟไลน์ได้ไงวะ